เอาแล้ว มาแล้วนะฮะ วายมาอีกนะนี่วายมาวายมามาเต็มหน้ามาดีวะ ซ้อนอีกสี่เป็นเท่าไหร่ สวัสดีครับผมมาพบกับผมก๊อตแปดแปดนะครับกับ Mahjong Ways สองนะครับผม นะครับก็หลังจากอัปเดต patch ใหม่มานะครับผมก็มาลองดูว่าจะแตกคูณร้อยคูณสองร้อยหรือเปล่านะครับโอ้เข้าดอกแรกมาก็โอ้โหเข้าเลยนะครับผม bet ที่สิบบาทนะฮะดอกนี้สองร้อยยี่สิบสี่นะฮะ ก็ไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าตั้งแต่ พี จี อัปเดตใหม่เนี่ยก็บางเกมก็ drop บางเกมก็ยังกลับมานะครับ อ่าแต่ว่ามาจองนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าติดตามนะครับติดตามนะครับผมอ่ะไปฮะไปต่อ bet แค่สิบบาทเท่านั้นนะครับเอาใจคนทุนน้อยๆนะฮะ เพราะบางทีก็ทำคลิปโอ้โห bet สองร้อย สามร้อย สี่ร้อยขึ้นไปเนี่ยบางทีบางคนบอกอุ้ยตามไม่ไหวหรอกฮะก็ไปดูการแตกแล้วกันนะครับผมอัตราการจ่ายนะ bet แค่สิบบาทเท่านั้นนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากฝากกด subscribe นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องใน YouTube ด้วยแล้วก็ใน Facebook นะครับอยู่ลิงก์ด้านล่างนะครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อฮะ เด้งมา พันสี่ร้อย แล้วนะครับ ก็บอกเลยนะฮะมาจองมันยังติดหนึ่งในสิบของค่าย พี จี อยู่นะครับสำหรับเกมแต่เกมมาแรงเนาะนะครับผมถือว่าเป็นเก่าแต่เก่านะฮะแต่สำหรับมาจองสองนี่คนก็ค่อนข้างที่จะฮิตพอสมควรนะครับ ลงมาดีฮะโอ้โห เล่นมาจองบอกเลยนะฮะใจเย็นๆครับได้แน่นอนนะฮะโอ้โหวายมาฮะดอกนี้โอ้โหสวยงามครับ เกมมาจองนะครับเป็นหนึ่งเกมที่มีโอกาสเข้าสปินในสปินสูงมากนะครับผม เข้าสปินในสปินสูงมากนะครับโอ้วายมาฮะ มาครับผม ยาวไปยาวไปฮะ <coughs> มาดูว่าจะ แตกทีนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ คนไหนที่อยากให้ก๊อตรีวิวเกมไหนนะครับสามารถนะฮะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะฮะเดี๋ยวก๊อตมาปั่นให้ดูนะฮะ ไปเรื่อยๆดูซิว่าจะเกลือหรือเปล่านะครับผม แต่ก็ว่าแพทนี้มันต้องมานะ ช่วงนี้นะฮะโควิดนะฮะดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ติดตามนะฮะ ดอกนี้วายฮะ เพิ่มเบ็ดเป็นสามสิบแล้วนะฮะ ลองดูนะครับผม การเล่นมันต้องมีการสลับเบ็ดขึ้นลงขึ้นลงบ้างนะฮะ อือหือเข้าดีอยู่นะเนี่ย รออย่างเดียวนะฮะรอ scatter อย่างเดียวนะครับผม <coughs> วายมาถึงหรือเปล่าอือหือไม่ถึงไม่มีตัวไปถึงนะฮะ ไปกันต่อฮะขอ scatter สักทีเถอะนะนะฮะ เหลือสิบบาทนะครับ ถ้ามันหมดก็ให้มันหมดไปเลยฮะ ถ้าหมดก็หมดไปเลยฮะ วัดกันไปเลยนะครับผม ดนให้ดูกันยาวๆนะฮะ มาสักทีดีวะโอ้โหนะฮะ วายดอกนี้ เอาเริ่มค้างฮะค้างช้าไปแล้วฮะเริ่มช้าแล้ว อืม อย่าหมุนค้างนะไม่ดีไม่ดีฮะ ลงมายัง ให้มันรู้ไปเลยฮะ มาไหม scatter หมูกวางจะมามามาแล้วเอาแล้ว มาแล้วนะฮะ วายมาอีกนะ มา scatter สี่ตัวด้วยมา สี่ตัว bet สิบบาท มาสิบสอง free spin มังกรมาแล้วนะฮะ มาดิวะ ดอกนี้วายมาวายมามาเต็มหน้ามาดิวะ โอ้โหเอา เห็นไหมฮะเห็นเปล่า scatter ซ้อนกัน ซ้อนอีกสี่เป็นเท่าไหร่ยี่สิบโอ้โห เท่ากับยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ โอ้โห ก็มาดีครับ ว่าแล้วฮะมันมี scatter ใน scatter นะมาจองกันนะฮะ โหเหลืออีกตั้งยี่สิบ spin สบายสบายครับผม ขอเด้งลงมาวายเชื่อมให้เต็มหน้าสักทีหนึ่ง ไปดีมังกร ลงมา วายมาอีกแล้วเชื่อมต่อฮะต่อเนื่องต่อเนื่อง ก็คูณสิบไปดีฮะโอ้โห bet สิบบาทนี่สบายสบายเลยฮะ bet สิบบาทเข้ายี่สิบสี่ spin เนี่ย โอ้เข้า spin คุ้มเลย แต่ยังไม่ค่อยได้จ่ายเยอะเท่าไหร่ มา โอ้โหสิบบาทนะฮะ พันก็ร้อยเท่าแล้วนะ ร้อยเท่าแล้วนะ เหลืออีกสิบห้า free spin ไปต่อ วายมาเต็มๆอย่างนี้ก็จัดไปดิฮะ มาอีกครับผมวายมามาอีกฮะคูณสิบไปลงมา ลงมา โอ้โหจะเด้งคูณสิบวายไม่ได้เชื่อมนะ แต่ยังไงก็ไม่มีขาดทุนนะฮะบอกเลย bet สิบบาทเขายี่สิบสี่ spin spin ใน spin อีกเด้งหนึ่ง วายมา โอ้โหคูณสิบมันหมดไปก่อนนะ <coughs> ลงมาสวยๆลงมาสวยๆ บล็อกเข้าให้ คูณสี่บล็อกให้คูณหกมีไหมโอ้โหไม่มีนะ โอ้มา มาจองเวสองเนี่ยเอาว่ะวันนี้เอาว่ะ ก็บอกแล้วเห็นไหมฮะ มาฮะไปไปต่อไปต่อ เด้งไปต่อคูณสี่ คูณหกลงไหมลงโอ้โหลงน้อยอ่ะ มาอยู่คูณสิบมาอยู่เอา โอ้โห ขอมังกรดีๆดิมังกร ลงมาสวยๆ โอ้โห วายมาลงได้ไหมไม่ลงไม่ถึงนะ ตอนนี้สองร้อยเท่าแล้วนะฮะคูณสองร้อยเท่านะ มาดอกนี้วายมาเลี้ยงกันตั้งบนสามตัวไหลมาไหลมา โอ้โห โอ้โหค้างค้างอะไรเนี่ย โอ้ค้างเมื่อกี้จบเลย วายมาดอกนี้เต็มหน้าไหมเต็มหน้าไปคูณสี่ คูณหกลงไหม คูณหกไม่ลงว่ะ นะฮะ ก็บอกเลยคูณหกลงก็มันนะมันแตกเต็มหน้านะ เอาให้ถึงสามพันซะไป <coughs> อ่ามาจองเล่นใจเย็นๆฮะ โอ้โหหมดแล้วนะฮะโอ้โหถือว่าอืม สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์น่ะอ่ะ สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ นะครับผมเบ็ดแค่สิบบาทเท่านั้นนะครับผม โอเคเข้าให้ดูเลยนะฮะ โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมพอแล้วนะครับเจอกันรอบหน้าฮะ